สวัสดีค่ะ FC ผู้น่ารักทุกท่านมาทานข้าวด้วยกันนะคะ มีทอดส้มหมูนะคะ หรือแหนมหมูนะคะ แล้วก็ไก่ ค่ะ แล้วก็ส้มตำนะคะกำลังตำ มาแวะมาทานด้วยกันค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ อาหารวันนี้ อาหารมื้อนี้ วันหยุดก็ไม่ได้ไปไหน วันไม่หยุดก็ไม่ได้ไปไหน อยู่บ้าน นะคะ ค่ะ ไปดูส้มตำค่ะ แล้วก็ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เอา มะละกอลงแล้ว เดี๋ยวขออนุญาต ตำก่อนนะคะ ค่ะ ค่ะส้มตำก็เสร็จแล้ว นี่ค่ะโอ้ เสร็จแล้วนะคะส้มตำแซ่บๆน้ำกัดได้จ้าขออนุญาตเราอีสานเลยจ้ะ ส้มหมูก็เฮ็ดเอง ค่ะ ทุกอย่างทำเอง ไก่ก็หมักเองทอดเอง เอาบ่ต้องไปซื้อแต่ไก่ซื้อแต่หมูมา เฮ็ดมาหมักเอามาเฮ็ดมาคั้นส้มเอาเนาะค่ะ เพราะว่าประหยัด งบประมาณ เงินแหงหายากๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องเอ้ย ใส่ไปแต่ละเดือน คิดฮอดบ้านก็คิดฮอดโอ้ย วันนี้วันแม่เลยค่ะเด้อ แม่แอดกับ จากไปดนแล้วตั้งแต่พ.ศ. 45บ่ พ่อก็จากไปแต่พ.ศ. 52นึกถึงตลอด ค่ะ แม่ไปขึ้นสวรรค์แล้วก็พอ เรามีชีวิตเราก็สู้ต่อไปกัน ดูแลลูกให้ลูกเป็นคนดี ให้ลูกๆทุกท่านเป็นคนดีทุก ท่านนะคะขอให้รักแม่ เป็นคนดี ดูแลแม่ดูแลพ่อ แก่เฒ่ามา ลำบากไปไหนไปไหนก็ไม่ได้เดินก็ลำบาก ค่ะ รักทุกท่านนะคะ รัก FC ผู้น่ารักทุกท่านดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ค่ะ ข้าวเหนียวก็เป็นกระติกกระติกเลยนะคะ ข้าวเหนียวก็แช่ เอาน้ำ ดอกอัญชัน เอาขึ้นมาดูก่อน แต่ไม่ค่อยเป็นสีเท่าไหร่เพราะว่าดอกอัญชันน้อยนะคะ เป็นสีออกหน่อยๆไม่ค่อยฟ้าไม่ค่อยสีออก กลมๆ เดี๋ยวจะไปหาดูอีกว่ามีอีกไหม นะคะ ค่ะมาเด้อพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันจ้ะ ต้มก็แซ่บ แต่แนวแซ่บๆ ผักก็เต็มเลย ผักบุ้งนี่ก็ปลูกเอง มาจากสวน เพิ่นอายกล้องเพิ่นบ่ให้ถ่ายหน้าเพิ่น เพิ่นให้ถ่ายแต่มือขออนุญาตเด้อ FC ผู้น่าฮัก เพิ่นรอเกิน
<laughs>
ฟังเสียงหยำก็โอ้แซ่บ
เนื้อหมูทอดตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ด FC เอ้ยแซ่บคัก
เพิ่นมากินน้ำไปหยัง
มากินนำกันเด้อมากินนำกันเด้ออยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้ ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม ช่องบุญส่งคนยโสธร ฝากกดแชร์กดไลค์ ซับตะไคร้บักกูด
บักนาวบักเบอร์
ดูแลตัวเองให้ดีๆเด้อ FC ทั้งหลาย
หมู
โควิดนี่เป็นตาย้านอยู่ <coughs> แต่บ่ความจนนี่เป็นตาย้านกว่าอีก เพราะฉะนั้นแล้วก็เบิ่งแยงรักษาเจ้าของให้ดีๆ เอาให้รอดเอาให้รอด ครับฝากแค่นี้ละ
ผักก็กรอบ ค่ะก็ สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้เลยจ้า อย่าลืมกดติดตามนะจ้า สวัสดีค่ะ